ก่อนที่โลกจะมีดาวดวงแรก ก่อนจะมีต้นไม้ หรือแม้แต่เสียงแมวเมียว สิ่งแรกที่มีอยู่คือ chaos Chaos ไม่ใช่เทพมีปีก ไม่ใช่ลุงหนวดงาม แต่เป็นความว่างเปล่าแบบโกลาหลหลา เหมือนโต๊ะทำงานตอนสิ้นเดือนน่ะ จากความว่างๆนี่แหละ อยู่ดีๆ เทพอื่นก็เริ่มโผล่มาแบบไม่ได้นัด ไนส์เทพีแห่งราตรี สาย dark แต่ cool อิเรบัส เทพแห่งความมืด เพื่อนซี้ไนส์กายา เจ้าแม่โลก แม่ตัวจริงเสียงจริง ทาทารัส โซนลึกสุดของนรก ลึกยิ่งกว่า buffer แรมเต็ม ถ้า chaos มี IG น่าจะโพสต์ว่า อยู่คนเดียวมันเหงา สร้างจักรวาลซะเลย ชากอ3หรือพอดแคสต์ก็คงชื่อปล่อยว่างกับ chaos <laughs> แม้จะไม่มีรูปร่างแน่ชัด แต่ chaos คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง จำไว้ ถ้าจักรวาลคือหนังเรื่องยาว chaos ก็คือซีนเปิดที่ไม่มีใครลืม